นี่ไปแล้ว ก็สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผมอีกแล้ว ตอนนี้ก็อยู่ภูเก็ตครับทุกคน วันนี้ก็ว่ามาหลังวิลล่าเหมือนเดิม หลายวันแล้วที่ไม่ได้เข้าตั้งแต่กลับไปบ้าน ไม่รู้ว่าจะโดนไหมวันนี้ วันนี้ก็มาสายหน่อยมาช่วงบ่ายอะอันนี้4 โมงแล้วทุกคน แต่ไม่รู้ว่าจะได้สักกี่แต้มวันนี้ เหยื่อที่ผมใช้ก็จะเป็นคิวเรสเหมือนเดิมทุกคน แล้วก็คันของผมก็จะใช้เป็นคัน ไอเกียไทเทเนียม XT เวท 10-20 นะความยาว 6.8 ฟุตตัวนี้ก็สาย PE ผมจะใช้ของซุกายิหลางอยู่ครับตอนนี้เป็นฮานญี่ปุ่น แต่ฮานไม่แพงมากตัวนี้ตัก 9 แต่ก็เหนียวอยู่ รอกก็เป็นสกอร์เปียน DC เป็นรอบ 7.4 ครับ ตีลื่นมากเดี๋ยวนะ ยังไงเดี๋ยวไปดูกันทุกคนว่าผมจะได้ไหม ไป ทุกคนมาดูมุมเดิมก่อนนะมุมตรงนี้ก่อน เพราะว่าปลาส่วนมากมันจะอยู่ปากท่อครับ แต่ไม่รู้ว่าจะมีไหมนะวันนี้ ลองดูไม้แรกก่อน ตรงไหนดีวะ คิดก่อนเอาตรงไหนดี ใกล้ๆก่อนดีกว่านะ เพื่อว่าจะแม่ปลาฝั่งโน้นมันระแวงอ่ะ เอาตรงนี้ก่อน ตรงนี้คือปลาระแวงมากแต่ต้องส่งยาวๆนะ ถ้าปลาตรงนี้กัดคือส่งยาวๆถ้าว่าไม่ส่งก็คือวัดสวนอย่างเดียว ไม่ต้องส่ง มีอยู่สองอย่างแต่ส่วนมากถ้ามั่นใจก็คือส่งดีกว่า มุมนี้ดู เผื่อมันจะอยู่มุมนี้ทุกคน ตั้งกันสูงๆเอาไว้จะได้ลดคันทันครับ ต้องกลับมายืนมุมเดิมอีก เพราะปลาจะชอบจะอยู่มุมนี้ครับ เนี่ยทุกคน เนี่ยทุกคน นี่กัด ตัวนี้กัดโดนทุกคนเลย แต่ให้มันตายใจก่อนพอ ที่นี่ระแวงมาก บอกเลย วัดได้เลยนะ ทุกคน ว่าแล้ว ว่ามันระแวงมาก ต้องส่งไม่นานๆไปเลยอ่ะตรงนี้ นี่ครับ คน ปลาน้ำ จากโรงแรมนี่ไซส์ ดำปิดเลยอ่ะ ก็ไซส์ก็ได้อยู่นะไซส์สวยนะ 3-4 ขีด 4 ขีดได้มั้งตัวนี้เกือบติด5ครับนี่กับกัดกบยางคิวเดส นี่ครับฝากไว้ด้วยครับ โอ้ยอุ้ย เนี่ยมันก็มีคนตีอยู่เนี่ย มีรอยอยู่ทุกคน ลองดูมุมนี้ดิ ไม่รู้ว่าจะมีตัวไหมลองย้ำดูก่อน นี่ครับ <coughs> ฝั่งนี้ไม่เอาเลยเมื่อกี้ ตื้ออยู่พักนึงแล้วไม่กัด จะไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะทุกคน ว่ามันจะกัดอีกไหมฝั่งนู้น นะไป ดูมุมนี้นะไม่รู้ว่ามีไหม เผื่อมีตัวมุมนี้ แต่ไม่เอาเลยว่ะ action แรงแล้วก็ไม่เอา action เบาก็ไม่เอา มึงจะกินอะไร ฮะ มึงจะกินอะไรตกลง ตกลง จะกินอะไร โอ้ยนะ ปลาอะไรวะจับลูกปลาเข้ามุมไม่ได้ ดู นี่ทุกคนตรงนี้เมื่อกี้ผมเห็นจับลูกปลาอยู่ ว่ามีตัวไหมนะคอยดู นั่น อุ้ยว่าง มันดึงตึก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  แล้วปล่อยเลยอ่ะ ว่าแล้วกัดโดนใบหลิวเนี่ย ไปอีกทีหนึ่ง เผื่อมันจะเอาเต็มปากครั้งนี้ แต่น่าจะไม่กัดแล้วแหละ ตัวเล็ก นี่ไปแล้ว
Run.
อย่าไปไกล อย่าไปไกล โอ้ ตัวเท่ากับเปียกดูทุกคน นี่ นิดเดียวแต่เต็มปากเว้ย นี่ สีฟ้าก็เต็มปากได้นี่ทุกคน ฝากไปด้วยครับกบยางคิวเด็ดเก็บทุกหมายสบายทุกบ่อ นี่ทุกคนยังใช้ได้อีกครับทุกคน ไปดูกันต่อว่ามันจะได้ตัวอีกไหม นี่ทุกคนช่องนี้น่าจะมีตัวนะ น่าจะแต่ว่า ไม่แน่นอนเว้ย ลองไปดูก่อน เห็นมุมนิ่งๆดี อุ๊ยอะไรวะ ไม่กัดเว้ย ไปอีกไม้หนึ่ง นี่ทุกคน นี่ทุกคน โดนไหมวะ กัดแล้วดึงอ่ะ น่าจะอยู่ทุกคนเลย
Run.
อุ้ยไซส์ใหญ่ทุกคนเหรอ อุ้ย โอ้หนูไซส์ใหญ่มาก โอ้ นึกว่าไม่โดนว่ะ คิดดู นี่ทุกคนเออ นี่ ไซส์โอ้เกือบโลตัวนี้8-9 ขีดได้ตัวนี้นี่กัด คิวเดสตัวสีน้ำเงินกัดดุมากทุกคน นึกแล้วว่าช่องนี้มันต้องโดนทุกคนเออ นี่กัดติดเพดานเลยไซส์ก็สวยมากนี่ ฝากไว้ด้วยครับกบยางคิวเดสเก็บทุกหมายสบายทุกบ่อจริงๆครับ แก้ว ต้องเคาะ ริมให้มันออกมา ลอยครับ <laughs> นี่ ลอย กัดปุ๊บรถคันวัดสวนเลย โอ้โห ผมกะจะอยู่ปลาจะอยู่ตรงนี้แต่มันไปฝั่งนู้นตะก่อนทุกคน นี่ได้มาตัวนึงแล้ว สีฟ้าเหมือนเดิม จะได้ย้ำหน่อยเดียว นี่ทุกคน สีฟ้าเหมือนเดิมนี่ เต็มปากทุกตัว กัดรถคันวัดสวนเอาโอเคฝากไว้ด้วยไปดูกันต่อเดี๋ยวว่าจะมีอีกไหม ก่อนที่มันจะมืดซะ นู่นทุกคน นู่นทุกคน ทุกคน ย่ามันตกใจเหยื่อไอ้ยอแล้วก็ ลงมาเอ้ย หมูเนี่ยน็อตตัวนั้น ไม่รู้ว่ากล้องมันเห็นไหมนะเมื่อกี้ยอมตกใจทุกคนนี่ ไปฝั่งนี้แล้วแต่ว่า ถ้าจะย้ำก็ต้องย้ำฝั่งนี้แหละ ลมมาเอ้ย ที่จริงไซส์ใหญ่หลาทุกคนเอ้ย ลมมา